เป็นอะไรพร
ก็อาจารย์นะสิเขาบอกให้เราอะไปหาผู้นำการเปลี่ยนแปลงมาคนนึงซึ่งเราก็ไม่รู้จะเอาใครเราไม่รู้จักใครเลยอ่ะ
ผู้นำการเปลี่ยนแปลงผู้นำการเปลี่ยนแปลง
อาจารย์แนะนำให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
อ๋อ บุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีเป็นทั้งพิธีกรเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนางสาวไทยประจำปี 2542 เป็นอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์และยังคงดำรงตำแหน่งคณะกรรมการวิสามัญคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิจารณาแนวทางการป้องกันแล้วก็การแก้ปัญหาการข่มขืนการแก้ปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศเมื่อวันที่ 20 มกราคม ที่ผ่านมา
อ๋อ บุ๋มปนัดดาที่เขาเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงของเด็กและสตรีใช่ไหมอ่ะ
Yes แล้วก็ยังเป็นอะไรรู้อีกรู้ป่ะเป็นสื่อกลางของเด็กและสตรีเพื่อเรียกร้องสิทธิและเสรีภาพด้วย
โอ้สุดยอด
โอ้นี่แล้วก็ยังเป็นผู้ที่ก่อตั้งองค์กรทำดีด้วยนะ
องค์กรทำดี
ใช่องค์กรทำดีรู้หรือเปล่าว่าองค์กรทำดีคืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
ตามค่ะ
พูดถึงองค์กรทำดี โดยองค์กรทำดี ที่สร้างร่วมกับคนในวงการ จนวันนี้องค์กรเข้าสู่ปีที่ 6 แล้ว และยังคงเดินหน้าเป็นสื่อกลางช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน โดยเฉพาะเด็กและสตรีอย่างต่อเนื่อง โดยใช้ชื่อเสียงที่มีอยู่เป็นกระบอกเสียง ช่วยเหลือสังคม โดยสร้างแรงบันดาลใจที่ทำให้ลุกขึ้นมาช่วยเหลือสังคมคือ เพราะที่ผ่านมาตนได้รับอะไรมาจากสังคมมาเยอะ ทั้งชื่อเสียง เงินทอง ความรักจากแฟนคลับ และรู้ว่าชีวิตนี้สั้นนัก ชื่อเสียงอยู่ได้ไม่นาน เขาจึงคิดว่าในขณะที่มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จัก ก็อยากใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นประโยชน์ให้กับสังคม เพื่อให้สังคมเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
กิจกรรมที่คุณบุ๋มปนัดดาช่วยเหลือช่วงโควิดนะคะ เขาก็ได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวแจ้งเจตนารมณ์ในการทำดีไว้อย่างชัดเจน เพื่อเป็นช่องทางในการร่วมเปิดรับบริจาคสิ่งของ และจัดสิ่งของที่จำเป็นในการบรรเทาความเดือดร้อนของผู้คนในสังคม โดยเฉพาะหน่วยงานในโรงพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ และทีมกู้ภัยต่างๆ ค่ะ
ดังนั้นสิทธิและเสรีภาพของทุกคนต้องเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงคนแก่ ทุกคนต้องได้รับความเท่าเทียมกัน ทั้งเรื่องของการดำรงชีวิต เรื่องของการแสดงความคิดเห็น เรื่องของการเป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็สามารถเป็นผู้นำได้ เพราะสิทธิและเสรีภาพเป็นของทุกคนค่ะ
เป็นไง รู้หรือยัง
รู้แล้วขอบคุณมากนะไม่แกจะไปทำงานก่อนละ
บาย ทิ้งกูเลยนะอีดอก